สวัสดีค่ะ โหราสายมูกับเจเจวันนี้นะคะ ขออนุญาตนำประวัติย่อๆของท่านท้าวมหาพรหมมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ท่านท้าวมหาพรหมหรือมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าสหัสบดีพรหมเป็นหัวหน้าผู้ปกครองพรหมทั้ง 16 ชั้น ทรงเป็นมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ 1 ใน 3 องค์ รวมกับพระศิวะและพระนารายณ์ รวมเรียกว่าพระตรีมูรติ ทรงมีพระวรกายสีขาวบริสุทธิ์ มี 4 พักตร์หรือจตุรพักตร์มี 8 กร ถือไม้เท้า พรหมทัณฑ์เป็นอาวุธ นอกจากนี้ยังมีแว่นแก้วสุรการ ประคำ แจกัน คัมภีร์ ช้อน และหม้อใส่เนย ทรงประทับบนพระอาสนะทองคำประดับเพชร ในทางโหราศาสตร์ ทรงเปรียบเสมือนบรมครูทางด้านโหราศาสตร์ที่สำคัญและยิ่งใหญ่ เพราะท่านคือผู้สร้างโลกและให้กำเนิดมนุษย์ ตลอดจนสรรพสัตว์และสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย อีกทั้งยังเป็นผู้รู้ซึ้งถึงกาลเวลาและการเปลี่ยนแปลงของโลกเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากพระองค์เป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตมนุษย์และโลกตั้งแต่เกิดจนตาย อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สมกับวาจาที่กล่าวไว้ว่า ชะตาคน ชะตาฟ้า อยู่ใต้พระบัญชาของพระพรหมลิขิตนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นประวัติโดยย่อที่เจเจนำมาฝาก หากตกหล่นประการใด เจเจขอ อโหสิกรรมหรือขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ